ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเจาะลึกข้อมูลดุเดือด ก็จะมาทำการงัดแงะแกะเก่าข้อมูลกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำการเจาะลึกข้อมูลเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลก ในหัวข้อที่มีชื่อว่าประวัติข้อมูลของมิสุมิ มาโคโตะพระเอกของเรื่องนี้ ก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน อาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวต่างๆ ของเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลกกันมาก่อน แต่ผมรับรองเลยว่าเรื่องนี้สนุกแบบจัดๆมีครบทุกรสทุกอารมณ์ แถมในเดือนนี้แบบอนิเมะก็จะออกฉายให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันแล้ว ดังนั้นการที่ได้รู้ข้อมูลต่างๆของตัวละครเหล่านี้เอาไว้ก่อน มันก็น่าจะช่วยให้ท่านผู้ชมทุกท่านอินกับการดูอนิเมะเรื่องนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและมันก็แน่นอนว่าถึงคลิปนี้จะเป็นคลิปข้อมูลมันก็มีการหยิบยกเนื้อหาต่างๆของมังงะเรื่องนี้มาพูดคุยกันอยู่แล้วล่ะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่กลัวโดน spoil จนคลี่หดตดหาย ผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปซะ แล้วก็ไปดูอนิเมะที่จะออกฉายกันมาซะก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเสียอรรถรสพลหิมพานต์ในการรับชมเป็นแน่แท้ แต่ถ้าเกิด no สน no care กะละแมแปะก๊วยก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป ก็อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับว่ามิสุมิ มาโคโตะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ ตอนเรื่องเรื่องมีอายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนักไม่ทราบ มีผมสีดำ ตาสีดำ รูปร่างปกติ ไม่มีกล้าม ไม่อ้วน ไม่ผอม โดยที่เขาคนนี้เป็นลูกคนกลางของครอบครัว มีพ่อชื่อว่ามิสุมิฮายาโตะ หรือคานาดไอโอ มีแม่ชื่อว่าแคสทอส มีพี่สาวชื่อว่ามิสุมิยูกิโกะ มีน้องสาวชื่อว่ามิสุมิมาริ ซึ่งพอท่านผู้ชมได้ฟังชื่อพ่อกับแม่ของมาโคโตะ ก็อาจจะเกิดความสงสัยกันขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทำไมชื่อมันแปลกๆ เหมือนไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยอะไรงี้ คือก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆ แล้ว พ่อกับแม่ของมาโคโตะแต่เดิมทีเป็นชาวต่างโลกที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยใช้วิธีการทำสัญญาเพื่อให้พวกเขาสามารถข้ามโลกมาได้ ซึ่งไอ้สัญญาที่ว่านั่นก็คือ พ่อกับแม่ของมาโคโตะต้องยอมมอบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ให้กับเทพธิดาของโลกที่พวกเขาจากมานั่นเอง พอเรื่องมันมาแนวนี้ท่านผู้ชมก็คงจะถึงบางอ้อกันแล้วสินะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพ่อกับแม่ของมาโคโตะใช่แล้วล่ะครับก็เป็นพวกลูกๆทั้งสามคนนั่นแหละที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพ่อแม่ แต่ก็ยังดีครับที่คนที่จะถูกมอบให้กับเทพธิดาของต่างโลกมีได้แค่คนเดียวเท่านั้น ทีนี้หวยแม่งก็เลยไปออกที่มาโคโตะส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นมาโคโตะด้วยนั้น ตรงจุดนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะถูกเลือกด้วยเหตุอันใด มาโคโตะก็ต้องยอมรับในสัญญาดังกล่าวอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เนื่องจากถ้าตนเองไม่ไป ไม่พี่สาวก็น้องสาวสุดที่เลิฟของเขาคนใดคนหนึ่งก็ต้องถูกส่งไปต่างโลกแทน ก็แบบสัญญามันถูกกำหนดเอาไว้แล้วอย่างนี้นะ จะให้ทำยังไงได้ เมื่อมาโคโตะมาถึงที่ต่างโลกและได้พบกับเทพธิดา มาโคโตะก็โดนเทพธิดาทำเลวระยำใส่ ดูถูกต่างๆนานา เนื่องจากหน้าตาของมาโคโตะในสายตาของเทพธิดานั้น มาโคโตะก็เป็นเพียงแค่คนที่หน้าตาอัปลักษณ์อุบาท ชาติชั่วอย่างมากมายมหาศาลอลังการรบกรสถานสุริยจักรแบบจัดๆอารมณ์ประมาณว่าเห็นมาโคโตะหน้าขยะแขยงยิ่งกว่าแมลงสาบอีกอะไรงี้ มาโคโตะจึงโดนเทพธิดาส่งไปอยู่ที่สุดขอบของโลก แต่ก็ยังดีครับที่เทพธิดายังมอบพลังในการเข้าใจภาษาต่างๆของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่บนโลกใบนี้ ยกเว้นเข้าใจภาษาของมนุษย์ให้กับมาโคโตะไป ประมาณว่ากีดกัน Makoto ไม่ให้ไปเจาะแจ๊กกับพวกมนุษย์แบบสุดขีด หรือคือเผ่ามนุษย์ในเรื่องนี้ทุกคนเป็นลูกรักของเทพธิดาแบบจัดๆนั่นเอง ซึ่งในขณะที่ Makoto กำลังร่วงหล่นลงไปท่านซึโคโยมิเทพแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง หรือหนึ่งในสามเทพชินโตของประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ทำการมุด วี พี เอ็น ข้ามเซิร์ฟไปยังต่างโลก และก็ได้เข้ามาช่วยเหลือ Makoto แถมยังให้พรกับ Makoto เพิ่มเข้าไปอีกทำให้ Makoto แข็งแกร่งแบบวัวตายควายล้มตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งในช่วงที่ Makoto อยู่ที่โลกอาศัยกันดารของพวกเรา ในตอนที่เขายังเด็ก ร่างกายของเขาอ่อนแอมาก อ่อนแอขนาดที่ว่าตายได้แทบทุกเมื่อ ตามร่างกายมีแต่บาดแผล โดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้เลือด พอไปยืนตากแดดนานๆก็มีอาการหน้ามืดตาลายคล้ายๆจะเป็นลม แถมสายตาของ Makoto ก็ยังไม่ดีเข้าไปอีก Makoto จึงต้องใส่แว่นอยู่ตลอดเวลา ส่วนสาเหตุที่ทำให้ Makoto ร่างกายอ่อนแออ่อนน้อยอ่อนดึกขนาดนี้ ผมคาดว่าน่าจะมาจากการที่ Makoto แต่เดิมทีเป็นลูกของชาวต่างโลก ร่างกายจึงถูกออกแบบมาเพื่อให้อาศัยอยู่ในต่างโลก ไม่ใช่โลกอาศัยกันดารแห่งนี้ ดังนั้นสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิต จึงไม่เหมาะสมกับ Makoto อย่างแรงนั่นเอง ส่วนถ้าถามว่า Makoto เอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์อย่างนี้มาตลอดได้อย่างไรนั้น ก็ต้องบอกได้เลยว่า Makoto นั้นน่ะโชคดีครับ ที่ในวันที่เขาเป็นลม เขาได้รับการช่วยเหลือจากนักเยียวยาที่มีนามว่าคาริน แถมคารินคนนี้ยังเดินหน้าให้การช่วยเหลือ Makoto แบบไม่มีพัก จน Makoto ร่างกายแข็งแรงขึ้น เขาเลยโตมาเป็นผู้เป็นคนอย่างปัจจุบันนี้ได้ ส่วนในเรื่องรายละเอียดของการช่วยเหลือ Makoto มังงะตอนปัจจุบันยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าเขาทำกันยังไง แต่ผมมั่นใจว่าในอนาคตต้องมีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาอย่างแน่นอน และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่ง Makoto ขึ้นม.ปลาย Makoto ก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาธรรมดา ผลการเรียนก็อยู่ในค่าเฉลี่ยปกติ ไม่มีอะไรโดดเด่น หน้าตารวมถึงลักษณะภายนอกก็เหมือนกับคนทั่วๆไป ไม่ได้หล่อเหลาเอาการอะไรขนาดนั้น แต่ทว่าชมรมยิงธนูที่ Makoto ไปสิงสถิตอยู่ มีสาวๆสวยๆกับหนุ่มหล่อๆเยอะแยะแบบจัดๆประมาณว่าเป็นชมรมสุดฮอตในสายตามวลมหาประชาชนในโรงเรียนเลยก็ว่าได้จึงทำให้ Makoto โดนเพื่อนๆล้ออยู่บ่อยๆว่าตัว Makoto นั้นน่ะเป็นผู้กล้า ถึงได้กล้าเข้าไปอยู่ในชมรมที่มีคนหน้าตาดีๆอยู่เยอะแบบนี้มิหนำซ้ำสาวแสนสวยในชมรมหลายๆคนก็ยังแลดูมีใจให้กับ Makoto อีกต่างหากแต่พออยู่กันไปอยู่กันมาทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันไปนานๆเข้า Makoto ก็มักจะได้ข้อสรุปที่มีต่อสาวๆแต่ละคนประมาณว่าเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนเสมอๆก็เลยกลายเป็นว่าสาวๆที่มาสารภาพรักกับ Makoto นั้นต่างก็อกหักรักคุดไปตามๆกันและถ้าถามว่าทำไมสาวๆในชมรมถึงได้มาหลงชอบ Makoto ได้นั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าบุคลิกที่ดูจริงจังถ่อมตัวอ่อนโยนที่ Makoto แสดงออกมาอย่างไม่รู้ตัวนั่นแหละครับก็เลยเป็นผลให้สาวๆหลายๆคนกว่าจะรู้สึกตัวก็โดนตกกันไปเป็นแถบๆแล้วแม่เห็นหน้าตาซื่อๆแบบนี้ร้ายกาจไม่เบาเหมือนกันนะครับเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆ impossible ดังนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังอยู่ในโหมดโสดก็ไปศึกษาวิธีพิชิตใจสาวๆจาก Makoto ผู้นี้ได้เลยและหลังจากที่ Makoto มาอยู่ที่ต่างโลกเขาก็เริ่มมีพวกพ้องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแถมพวกพ้องแต่ละคนนี่ต่างก็แข็งแกร่งกันทั้งนั้นนอกจากนี้ Makoto ยังมีโลกที่แสนจะอุดมสมบูรณ์เป็นของตัวเขาเองอีกต่างหากโดยที่โลกแห่งนี้พวก Makoto เรียกว่าอาโซระแต่พวกคนภายนอกที่เคยเข้ามาที่นี่จะเรียกกันว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือแดนลับแล ซึ่งอโซระนั้นเป็นโลกที่เกิดมาจากการทำสัญญาของ Makoto กับชินมังกรไร้เทียมทานหรือโทโมเอะภรรเมียมือขวาที่เปรียบเสมือนกับกุนซือของเขานั่นแหละครับแล้วก็ด้วยความที่อโซระมันเกิดมาด้วยวิธีการแปลกๆจังซี่จึงทำให้อโซระกลายเป็นโลกที่อยู่ในมิติแบบพิเศษใส่ไข่ที่แยกออกจากโลกแห่งนี้ที่เป็นต่างโลกโดยสิ้นเชิงก็เลยหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเทพธิดาสุดเลวระยำของโลกนี้หรือเทพของโลกไหนหรือใครหน้าไหนก็ไม่สามารถเข้ามาที่อโซระได้ด้วยวิธีการปกติหรือคือถ้าอยากเข้ามาที่อโซระก็ต้อง hack map หรือไม่ก็แหกมิติถึงจะเข้ามาได้หรือถ้าอยากจะเข้ามาง่ายๆก็ไปขอให้ผู้ที่มีความสามารถในการเปิดประตูมิติของอาโซระเช่น Makoto หรือโทโมเอะพาเข้าไปก็พอแล้วและเวลาที่ Makoto ออกไปที่โลกภายนอก Makoto จะใช้ชื่อปลอมว่าคุซุโนะฮะ Makoto โดยที่ชื่อชื่อนี้ผู้คนภายนอกจะรู้จัก Makoto ในหลายๆอาชีพด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนักผจญภัยที่มีเลเวลแค่หนึ่งแต่ทำภารกิจเก่งชี้หายหรือพ่อค้าที่มีสินค้าแปลกๆดีๆมาขายอย่างสม่ำเสมอแถมยังทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็วว่องไวรับใช้ประชาชนอีกต่างหากและล่าสุดก็กำลังจะได้เป็นอาจารย์ของเมืองลอสการ์ดแม่ Makoto นี่ช่างเป็นคนที่มีความสามารถเหลือแดกจริงๆส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงต้องใช้ชื่อปลอมด้วยนั้นมันก็น่าจะมีสองสาเหตุใหญ่ๆด้วยกันสาเหตุที่หนึ่งต้องการปกปิดตัวตนจากเทพธิดาสุดเลระยำให้มากที่สุดก็แบบถ้าเทพธิดาสุดเลระยำเจอตัวเข้าก็ไม่รู้จะโดนลากไปใช้งานอะไรบ้างอย่างในมังงะนี่พอเทพธิดาสุดเลระยำหาตัว Makoto เจอจู่ๆก็ว้า Makoto ให้ไปอยู่ในสงครามซะนี่ดีนะที่ Makoto สามารถเอาตัวรอดมาได้ด้วยความเทพของเขาสาเหตุที่สองต้องการหลีกเลี่ยงจากความวุ่นวายที่เกินความจำเป็นก็แบบถ้าเกิดมีคนเซนส์ดีรู้ว่ามีผู้กล้าคนที่สามและตามสืบจะเจอชื่อขึ้นมาชีวิตต้องวุ่นวายแบบจัดๆเป็นแน่แท้ก็ดูอย่างผู้กล้าอีกสองคนอีกครับคนนึงก็กลายเป็นผู้กล้าหุ่นเชิดคนนึงก็เกือบตายช่างเป็นผู้กล้าที่น่าสงสารจริงๆอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างส่วนทางด้านพลังกับความสามารถของ Makoto นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยคือพลังมันโคตรจะเยอะเยอะจะต้องร้องขอชีวิตก็ว่าได้แถมพลังเวทที่มีนับวันนับวันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ Makoto มีพลังเวทใกล้เคียงกับเทพธิดาสุดเลวระยำของโลกนี้แล้วทีนี้เรามาดูกันซิว่า Makoto ไปทำอีท่าไหนมาถึงได้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ซึ่งเท่าที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาก็พบว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ Makoto แข็งแกร่งได้จังซี่มีสามอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งพื้นฐานร่างกายของ Makoto มีความแข็งแกร่งมากกว่าคนที่อยู่ที่ต่างโลกเป็นอย่างมากคือร่างกายของ Makoto ตอนที่อยู่ที่โลกอาศัยกันดารของพวกเรา Makoto ไม่ได้รับพรใดๆจากเหล่าทวยเทพแม้แต่น้อยแถมพอบวกเรื่องร่างกายที่ต้องทนอยู่กับแรงโน้มถ่วงของโลกของพวกเราเข้าไปก็เหมือนกับว่า Makoto ได้ฝึกร่างกายให้อึดถึกทนอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วจึงทำให้ Makoto ที่เป็นลูกของชาวต่างโลกที่เติบโตขึ้นมาในโลกอาศัยกันดารของพวกเราเมื่อได้รับพรต่างๆเข้าไปร่างกายกับพลังเวทของเขาก็เลยแข็งแกร่งจนน่าเหลือเชื่อจริงๆ impossible ขึ้นมาได้อารมณ์ประมาณว่า Makoto เนี่ยได้ไปฟาร์มความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพมาเป็นเวลา สิบหก ปีด้วยความบังเอิญเพราะได้รับ buff มาจากเหล่าทวยเทพเข้าไปอีกก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายโกงจัดสัมผัสได้อะไรงี้อย่างที่สองพรจากท่านซึคุโยมิคือก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในตอนที่ท่านซึคุโยมิได้มอบพรให้กับ Makoto นั้นน่ะผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วท่านซึคุโยมิจัดพรอะไรให้ไปบ้างแล้วพรแต่ละพรมันโกงขนาดไหน จัดหนักจัดเต็มใส่สุดไปแบบไม่มีกักเลยหรือเปล่าเพราะในตอนนั้นท่านสคุโยมิก็ได้บอกกับ Makoto เอาไว้ประมาณว่าให้คอยช่วยเหลือผู้ผู้กล้าอีกสองคนและก็เป็นแสงสว่างให้กับต่างโลกแห่งนี้ด้วยซึ่งเท่าที่ฟังๆดูแล้วก็พอจะเดาได้ว่าท่านสคุโยมิมั่นใจเป็นอย่างมากว่า Makoto จะกลายเป็นความหวังของโลกแห่งนี้ได้แน่หรือก็คือในตอนนั้นท่านสคุโยมิเหลือพลังเวทอยู่ขนาดไหนก็น่าจะเอาพลังเวทที่เหลืออยู่ทั้งหมดนั้นไปใช้ในการมอบพรให้กับ Makoto ไปหมดแล้วก็เลยเป็นผลให้ Makoto โกงบรรลัยมาจนถึงตอนนี้อย่างที่สามฝึกยิงธนู คือท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะงงกันว่าเอ๊ะไอการฝึกยิงธนูเนี่ยมันทำให้ Makoto มีพลังเวทมากมายขนาดนี้เลยเหรอก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันทำแบบนี้แล้วมีพลังเวทเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะเพราะโทโมเอะได้อธิบายเอาไว้ประมาณว่าตามปกติแล้วทุกๆคนจะมีปริมาณพลังเวทที่จำกัดการฝึกทั่วๆไปไม่สามารถเพิ่มขีดจำกัดพลังเวทขึ้นมาได้แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่เช่นกันนั่นก็คือการตายแล้วกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งซึ่งไอการที่ Makoto ฝึกยิงธนูก็ดันไปตรงกับไอ้ข้อยกเว้นของการเพิ่มพลังเวทเข้าพอดีก็แบบไอ้ตอนที่ Makoto ทำสมาธิสลายจิตของตัวเองให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติมันก็เหมือนกับการที่ตายไปแล้วแล้วพอยิงธนูออกไปแล้วก็จะเป็นการหยุดทำสมาธิกับนำจิตที่สลายไปกลับมารวมกันมันก็เหมือนกับการกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งนั่นแหละเห็นไหมล่ะครับว่าไอการฝึกยิงธนูเนี่ยมันตรงกับข้อยกเว้นของการเพิ่มพลังเวทแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยหรือจะให้กล่าวอีกในหนึ่งก็คือไอสิ่งที่ฝึกอยู่แทบทุกวันได้กลายเป็นสูตรโกงในการเพิ่มพลังเวทโดยบังเอิญซะงั้นเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าอธิบายเกี่ยวกับการเพิ่มพลังเวทตรงส่วนนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้หรือเปล่าไงอารมณ์ประมาณว่าตัวเองอะเข้าใจแต่พูดให้คนอื่นฟังไม่รู้เรื่องอะไรงี้ก็หวังว่าจะเข้าใจตรงส่วนนี้กันนะครับก็แบบว่าเท่าที่ดูแล้ว Makoto เนี่ยน่าจะถูกจัดอยู่ในประเภทพระเอกเทพดังนั้นไอการที่จะไปคิดหาเหตุผลเกี่ยวกับพลังที่มันเวอร์แบบนี้มากๆมันน่าจะทำให้ปวดหัวเองเอาซะเปล่าๆก็ท่านผู้ชมลองคิดดูดิครับ Makoto มาถึงที่ต่างโลกได้ไม่นานก็ตบเกรียนชินมังกรไร้เทียมทานกับยับยั้งการอาละวาดของแมงมุมดำแห่งภัยพิบัติหรือมิโอะภรรเมียมือซ้ายลงได้และหลังจากนั้นก็ยังไปเอาผู้ที่มีความสามารถในระดับท็อปในด้านต่างๆของโลกแห่งนี้มาเป็นพวกได้อีกเยอะแยะยัวเยียยุบยับเต็มไปหมดคือถ้าจะบอกว่า Makoto ในตอนนี้เปรียบเสมือนกับผู้ปกครองประเทศของประเทศใดประเทศหนึ่งก็คงจะไม่ผิดนักทีนี้มาในส่วนของ skill กันบ้างดีกว่าว่า Makoto มี skill อะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ skill ที่หนึ่ง skill การยิงธนูคือ skill นี้ก็เป็น skill การโจมตีระยะไกลด้วยการยิงธนูและผมก็มองว่า skill นี้เปรียบเสมือน passive skill ของ Makoto หรือว่าเป็น skill ติดตัวนั่นแหละครับเนื่องจากความสามารถนี้ Makoto มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะถูกส่งมาที่ต่างโลกแล้ว skill ที่สองเวทบริสคือ skill นี้จะเป็นการใช้ท่าเวทมนต์ขั้นพื้นฐานของที่โลกแห่งนี้โดยที่ Makoto นั้นสามารถใช้ท่าเวทมนต์ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุความมืดได้ส่วนเวทมนต์ธาตุลมธาตุสายฟ้าธาตุแสงไม่สามารถใช้ได้แต่ทว่าด้วยความที่ Makoto มีพลังเวทเยอะบวกกับการที่เขาเป็นพระเอกก็เลยเป็นผลให้เวทบริสที่เป็นเวทพื้นฐานมีพลังโจมตีที่มันรุนแรงซะเกินแถม Makoto ก็ยังสามารถใช้เวทบริสโดยไม่ต้องไล่เหมือนกับชาวบ้านได้อีกต่างหากเพราะแค่จินตนาการก็สามารถใช้ได้แล้วเฮ้ อใช่เก่งจริงๆเลยพ่อคุณเอ้ย skill ที่สามซาคาอิหรือซาไคคือ skill นี้จะเป็น skill ประเภทพื้นที่หรืออาณาเขตเป็น skill ที่มีประโยชน์แบบจัดๆเนื่องจาก skill นี้เป็น skill ที่มีความสามารถในด้านการสนับสนุนแทบทุกอย่างที่ Makoto อยากจะให้มันมีไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับการค้นหาเป้าหมาย barrier ป้องกันการเสริมการรักษาการเสริมความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพทุกด้านและก็ความสามารถในเชิงสนับสนุนอีกบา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 แบบอีกมากมายหลายขนาดจนชนิดที่เรียกได้ว่าขอแค่มี skill นี้เพียง skill เดียว skill สนับสนุนอื่นๆแทบจะไม่จำเป็นเลยอารมณ์ประมาณว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรอย่างนี้แถมในตอนนี้ Makoto ก็ยังใช้ซาคาอิได้สองอันพร้อมกันอีกต่างหากแบบอารมณ์แบบมันใช้ซ้อนกันน่ะมันก็เลยส่งผลให้ Makoto โกงจนต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวและซาคาอิก็ยังเป็นเพียง skill เดียวที่พวกเรารู้ว่าได้มาจากท่านสึคุโยมิอีกด้วย skill ที่สี่ดัดแปลงเวทคือ skill นี้จะทำการดัดแปลงเวท Blitz ที่เป็นเวทพื้นฐานให้มีความสามารถเพิ่มมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกขั้นคงไม่ต้องสืบนะครับว่าเมื่อ Makoto ที่ใช้เวท Blitz ได้รุนแรงแบบจัดๆอยู่แล้วมาใช้การดัดแปลงเวทมันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็หวังได้เพียงแค่ว่าขอให้ดาวดวงนี้อยู่รอดไปให้ได้จนจบเรื่องได้ก็แล้วกัน skill ที่ห้าประตูอโซระคือ skill นี้ก็จะทำให้สามารถเดินทางผ่านเข้าออกอโซระได้นั่นเองและนอกจากนี้ Makoto ก็อาจจะยังมี skill ต่างๆอีกมากมายที่ผมไม่ได้หยิบยกมาเพราะบางทีผมก็จำไม่ได้ว่ามี skill อะไรบ้างเนื่องจากพี่แกมี skill เยอะแบบจัดๆซึ่งถึงฟังดูแล้วอะไรต่อมีอะไรที่ Makoto มีจะดูแข็งแกร่งมากๆก็ตามแต่ทว่า Makoto ก็ยังมีข้อด้อยเกี่ยวกับพลังเวทของเขาอยู่นิดนึงเช่นกันเนื่องจากถึง Makoto จะมีพลังเวทมากมายอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ impossible อยู่ก็ตามนั่นมันก็เป็นเพียงแค่พลังสูงสุดที่สามารถใช้งานได้ก็เท่านั้นแต่พอเวลาที่จะดึงพลังเวทที่มากมายขนาดนั้นมาใช้แบบเอาจริงเอาจังกลับไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่สามารถทำได้เพราะตัวของ Makoto ที่เปรียบเสมือนกับเป็นตัวกลางเพื่อแสดงพลังเวทอันมากมายเหล่านั้นออกมายังไม่สามารถดึงพลังเวทขนาดนั้นมาใช้ได้อารมณ์ประมาณว่าพลังเวทที่ Makoto มีเปรียบเสมือนกับน้ำในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ส่วนตัวของ Makoto ในตอนนี้ก็เหมือนกับถังตักน้ำใบหนึ่งมันก็เลยหมายความว่าไอการที่จะเอาน้ำในมหาสมุทรมาใช้ได้แบบเยอะๆได้นั้นก็มีแต่จะต้องเอาภาชนะที่ใหญ่กว่าถังตักน้ำมาใช้ก็เท่านั้นหรือก็คือถ้า Makoto ต้องการแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้เข้าไปอีกก็แค่หาวิธีเอาพลังเวทที่ตัวเองมีแบบเยอะจัดๆมาใช้ให้ได้ก็พอแล้วแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องข้อด้อยของ Makoto ข้อนี้มันก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับ Makoto มากมายนักเพราะคนที่สามารถจัดการกับ Makoto ได้ก็แทบจะไม่มีแล้วดีไม่ดีผมว่าในอนาคตอันใกล้นี้เผ่ามนุษย์ที่มีความแข็งแกร่งหลายๆคนต้องย้ายข้างมาอยู่กับ Makoto อย่างแน่นอนทีนี้เรามาดูไอเทมที่เด่นๆของ Makoto กันบ้างดีกว่าว่าอาการมันเป็นยังไงเริ่มต้นที่ไอเทมชิ้นที่หนึ่งแหวนรอบเนียก็จะเป็นแหวนเวทมนต์สุดหรูหราดูดีใส่และดูรวยขึ้นมาทันตาเห็นถูกสร้างโดยเผ่าคนแคระที่มีนามว่ารูกุยแหวนวงนี้จะมีความสามารถที่จะดูดซับบีบอัดปิดกั้นมานาของผู้สวมใส่เอาไว้ได้และจะเรืองแสงเป็นสีแดงเมื่อความจุในการจัดเก็บถึงขีดจำกัดหรือก็คือแหวนวงนี้ มีหน้าที่ซ่อนเร้นพลังที่แท้จริงกับดูดซับพลังเวทอันมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสุริยจักรของ Makoto เอาไว้นั่นเองแต่เนื่องจากพลังเวทของ Makoto มันเพิ่มขึ้นแบบไม่มีพักเป็นผลให้ Makoto ต้องเปลี่ยนแหวนเป็นประจำแทบทุกวันแถมณปัจจุบันนี้ Makoto ต้องใส่แหวนทีละสิบวงเมื่อมีการเปลี่ยนแหวนเรียกได้ว่าใส่แม่งทุกนิ้วถ้าใส่นิ้วเท้าได้ก็คงจะใส่ไปแล้วอะไรงี้ไอเทมชิ้นที่สองชุดดรอฟเนียก็จะเป็นชุดที่มีลักษณะคล้ายๆกับเสื้อกันฝนผู้ที่สร้างชุดนี้ขึ้นมาเป็นเผ่าคนแคระคนเดียวกับที่สร้างแหวนดรอฟเนียชุดชุดนี้จะมีความสามารถคล้ายคลึงกับแหวนดรอฟเนียเป็นอย่างมากคือจะสามารถดูดซับบีบอัดบิดกั้นมานาของผู้สวมใส่เอาไว้ได้หรือจะบอกว่าเป็นแหวนดอฟเนียเวอร์ชันชุดก็คงจะไม่ผิดนักแต่ถ้าเปรียบเทียบในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งชุดนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่าแหวนดอฟเนียหนึ่งวงนอกจากนี้ชุดนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์อย่างมากเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนั่นก็คือชุดนี้จะมีสองโหมดด้วยกันและแต่ละโหมดนั้นก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปส่วนวิธีที่ใช้เปลี่ยนโหมดก็แสนง่ายเพียงแค่ Makoto จินตนาการว่าอยากเปลี่ยนโหมดชุดชุดนี้ก็จะเปลี่ยนโหมดให้ในทันทีโหมดที่หนึ่งจะเป็นโหมดที่มีชุดเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะเป็นโหมดที่ Makoto ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะไม่ว่า Makoto จะไปที่ไหนหรือไปทำอะไรก็มักจะอยู่ในโหมดนี้ตลอดโดยที่โหมดนี้จะมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีทางด้านกายภาพพวกหมัดเท้าเข่าศอกและยังป้องกันพวกเวทมนต์พื้นฐานของธาตุไฟกับธาตุลมได้ด้วยโหมดที่สองจะเป็นโหมดที่มีชุดเป็นสีแดงโหมดนี้จะมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีทางด้านกายภาพประเภทการฟันและยังป้องกันพวกเวทมนต์พื้นฐานของธาตุน้ำธาตุลมธาตุแสงได้อีกด้วยแถมตอนที่อยู่ในโหมดนี้ความเร็วของ Makoto ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอันมากและถ้าหาก Makoto เคลื่อนไหวเร็วเกินไปมันก็จะเกิดแรงดันอากาศตามมาแม่เรียกได้ว่าไอชุดชุดนี้นี่เป็นไอเทมที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเป็นอย่างมากคือค่อนข้างครบเครื่องนะถ้าการใช้งานด้านการป้องกันถ้าการใช้งานด้านการจุกหลบคู่ต่อสู้ไอเทมชิ้นที่สามหน้ากากคือหน้ากากอันนี้เป็นหน้ากากธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีความสามารถอะไรแต่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้ Makoto ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างโลกได้อย่างปกติสุขเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงแรกๆเนื่องจากถ้าในช่วงนั้น Makoto ไม่ใส่หน้ากากเข้าหาเผ่ามนุษย์เผ่ามนุษย์ก็จะมองว่า Makoto ไม่ใช่เผ่ามนุษย์ประมาณว่าหน้าตาของ Makoto เนี่ยขี้เหร่เกินไปจนยากที่จะมองได้ว่าเป็นเผ่ามนุษย์และมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากที่ Makoto จะได้รับความเชื่อถือจากเผ่ามนุษย์อย่างในปัจจุบันนี้ได้ในกรณีที่ไม่ได้ใส่หน้ากากมิหนำซ้ำอาจจะยังทำให้ชีวิตของ Makoto อยู่ยากอีกต่างหากเช่นโดนขัดแข้งขัดขาโดนใส่ร้ายป้ายสีและก็บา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 อีกมากมายหลายขนาดดังนั้นหน้ากากธรรมดาธรรมดาอันนี้จึงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Makoto ประสบความสำเร็จในช่วงเริ่มต้นกันเลยทีเดียวไอเทมชิ้นที่สี่อูจิเนะก็จะเป็นไอเทมที่มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นลูกธนูสั้นๆแต่พอดูไปดูมามันคล้ายๆกับมีดสั้นมากกว่าอารมณ์ประมาณว่าทรงมันเนี่ยเหมือนกับอาวุธระยะไกลแต่ก็สามารถใช้ระยะใกล้ได้เหมือนกันนะส่วนความสามารถของอูจิเนะก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนื่องจากในช่วงนั้นการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านจึงไม่ได้มีการอธิบายถึงความสามารถของอาวุธชิ้นนี้เอาไว้แต่อย่างใด และในช่วงท้ายๆของการต่อสู้ Makoto ก็ดันทำอูจิเนะหายไปซะนี่มันช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้ายิ่งนักก็เรียกได้ว่าไอเทมแต่ละชิ้นของ Makoto นี่ดีๆทั้งนั้นคือโกงทั้งคนใช้โกงทั้งไอเทมโกงจนต้องร้องขอชีวิตอะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะก็ต้องบอกเลยว่าทำไปทำมารู้สึกว่าข้อมูลต่างๆมันเยอะแบบเจียดจนยากที่จะทำให้จบได้ในระยะเวลาอันสั้นนี่ขนาดทำข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Makoto เฉพาะเวอร์ชันมังงะนะมันยังเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ลากข้อมูลในนิยายแบบเว็บหรือแบบเล่มมารวมด้วยนี่ผมน่าจะได้ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงก่อนเป็นแน่แท้ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีการให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปหรือมีข้อมูลตรงไหนคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะผมยังไม่ค่อยชินกับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้รวมถึงชื่อตัวละครของในเรื่องนี้มากนักมันก็เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อเจ้าติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทุกๆสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย